สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอน Vegas Pro 13 นะฮะ Sony Vegas Pro 13 แต่เรื่องที่จะมาเน้นย้ำในวันนี้ก็คืออยากจะมาเน้นหัวข้อเดียวเลยนะฮะ ก็คือการ render ภาพ วิดีโอ นะไฟล์วิดีโอที่เราจะ เอาออกไปใช้งานนะฮะ เพราะมีหลายคนสอบถามมานะครับว่าเราจะ render ภาพยังไงเอาออกไปเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ย ที่มีขนาดเล็ก นะขอย้ำนิดหนึ่งว่ามีขนาดที่เล็ก เพราะว่าเวลาที่เรา อัดคลิปเนี่ยหรือว่า เราอัด วิดีโอการสอนที่หน้าจอเนี่ยนะฮะ แล้วบางคนก็เอาไป ขึ้นบน YouTube นะแต่ถ้าไลฟ์เป็น CD หรือทำสื่อการสอนอย่างอื่น อันนี้มันก็ ไม่คำนึงเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้คำนึง อยู่ในส่วนหนึ่งก็คือการเอาขึ้นใน YouTube คือการอัปโหลดมันขึ้นไป นะถ้าเรามีไฟล์ขนาดที่ใหญ่เนี่ยมันใช้เวลานานแน่ครับ นะผมเคยลองแล้วนะฮะ คลิป 20-30 นาทีนี้ render นี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าสเปคเครื่องเราแรงนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเอาขึ้นบน YouTube เนี่ย จะใช้ระยะเวลานานมากนะฮะ บางทีอาจจะข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำท่านผู้ชมที่อยากจะทำพวกคลิปการสอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะทำแล้วก็อัพขึ้นบน YouTube ได้ไวขึ้นนะครับ นะวันนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ผมมีไฟล์วิดีโอตัวอย่างนะครับ พอดีมันมีความยาวมากกว่านี้นะฮะ แต่ผมตัดเอามา เพื่อให้มัน render ภาพ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูระยะเวลาสั้นๆนะฮะว่าวิธีการหลักการ render ภาพจะทำยังไงนะฮะ อันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆในการ render ภาพโฟกัสตรงนี้นะฮะ ส่วน Sony Vegas ก็อาจจะสอนเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ คอยติดตามชมในช่อง ของ komHD ด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูประเด็นหลักอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรา ทำการอัดคลิปเนาะหมายถึงว่าเรา ใช้โปรแกรมอาจจะเป็นโปรแกรม Camtasia ก็ได้นะครับ ที่เราจะอัดการสอนต่างๆ หรือถ้าบางทีท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆใช้โปรแกรม Cash Game ก็อาจจะเป็นพวก Fraps นะ อื่นๆก็ รูปแบบเดียวกันนะฮะแต่ว่าเวลาเรานำเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะใช้ โปรแกรม Sony Vegas Pro ของผมก็เป็นเวอร์ชัน13 นะครับ ก็คือนำเข้ามา เราคำนึงอยู่2ส่วนนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ รูปแบบขนาดของไฟล์วิดีโอ อีกส่วนหนึ่งก็คือ frame rate นะ frame rate ที่เราใช้เล่นเนี่ยนะฮะ หมายถึงว่า ในการเล่น 1 วินาที สมมุติว่า 30 นะครับ frame rate ก็หมายถึงว่า 30 ภาพใน 1 วินาทีในการเล่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 30 ภายใน 1 วิ แต่ถ้า 25 frame rate หมายถึงว่า 25 ภาพใน 1 วิ นะฮะ ตรงนี้ต้องคำนึงนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเรา render ภาพเนี่ย ต้องให้มันสัมพันธ์กันด้วย หมายถึงว่า เราเล่น วิดีโอของเราหรือเราอัดวิดีโอของเราเนี่ยด้วย frame rate เท่าไหร่ เวลาเอาออกไปควรที่จะมี frame rate เท่านั้น เช่น 25 เวลาเอาออกก็ไปก็เป็น 25 หรือ 30 เอาออกไปก็ 30 หรือถ้าตัวเลข ที่เราอัดเยอะกว่าเอาออกไป ก็ได้ หมายถึงว่า อัดคลิป 60 frame rate แต่เวลาออกไป 30 ก็ได้ ก็คือมีมากเอาออกน้อยก็ได้ แต่ถ้ามีน้อยเอาออกมากจะไม่ได้ มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ แต่ทางที่ดีคำนึงนิดนึงก็คือ ให้มันมีค่าเท่ากัน นะ เวลาเราเช็คเราก็ดูไฟล์วิดีโอของเรานะครับ นะคลิกที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านบน คลิปที่เราตัดต่อ นะ ตรงนี้ก็เป็น 30 นะครับ นะจริงๆก็คือ 29.970 นะแต่ถ้าจะพิมพ์ลงไปก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า 30 แต่ถ้ามี 25 ก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ 25 ก็พิมพ์ คลิกเข้าไป 25 นะครับ อันนี้ก็ 1280 คูณ 720 ก็เรียกง่ายๆว่า 720p นะ นี่คือที่ ใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ ในการ จับภาพหน้าจอในการสอนเรื่องนี้ที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่าง ในการ สอนการ render ภาพ ด้วย Sony Vegas Pro ส่วนอื่นๆที่จะกำหนด นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะฮะ Fill Order Non Progressive Scan นะเป็นแบบ P นะครับ นะตัวนี้กำหนดเป็นแบบนี้เลยนะฮะ Ratio ก็เป็น 1.0000 square เนี่ย อันนี้ไม่กำหนดอะไรนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ 3D ก็ไม่ต้องใส่นะครับ นะ format ตัวนี้ก็เยอะหน่อยก็ดีครับ 32 นะครับ อย่างอื่นก็ไม่กำหนดนะครับ แล้วก็กดโอเคลงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยกำหนดอะไรมากนะครับ ตัวของวิดีโอที่เราตัดแล้วนะครับ วันนี้ผมตัดมายกตัวอย่างดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กลายเป็นคลิปการสอน เนี่ยก็คือผมไปอัดจากโปรแกรม Camtasia แล้วก็เอาเข้ามาในโปรแกรม Vegas Pro เพื่อใน ทำในการตัดต่อ ทีนี้จุดประสงค์หลักๆ ก็คืออยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูในส่วนของการนำภาพออกไปนะครับ เวลานำภาพออกไปก็ให้เราคลิกที่ เป็นไฟล์วิดีโอนะฮะ ไม่ใช่ภาพนะ เป็นไฟล์วิดีโอที่จะนำออกไปนะครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็ render as นะ render as นะทีนี้ก็มากำหนดว่าเราจะตั้งชื่อเป็นอะไร นะยกตัวอย่างผมจะตั้งชื่อว่า วิดีโอ 1 ก็แล้วกันนะครับ ที่แนะนำเลยไฟล์ที่ทดสอบมาแล้ว นะเทียบระหว่าง นะเทียบระหว่าง ตัวคำว่า main concept AVC/AAC เนี่ยนะครับ หรือว่า MP4 เนี่ยครับ นะ ที่คนนิยมใช้นะครับ นะบางคนก็กำหนดให้เป็น Internet HD 720p กับ 1080p นะแต่ผมไม่แนะนำนะฮะทดลองดูแล้วนะครับ ขนาดไฟล์ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ถ้าดูภาพแล้วเนี่ย MP4 ก็ดีกว่านิดนึงนะครับ ถ้าดูด้วยตาของ2ไฟล์ด้วยนะครับ ระหว่าง .mp4 กับ .wmv นะ WMV ที่พูดถึงนี้ก็คือเป็นรูปแบบไทป์ของ Windows นะครับ เขาเลยใส่ขึ้นมาเป็น Windows Media Video ตัวนี้แนะนำให้ใช้เป็น Windows Media Video หรือว่า .wmv นะครับ แต่ก็จะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเป็น 720p 2 ก็คือ 1080p นะให้ผู้ชมลองดูว่าเราจะใช้ 720p หรือ 1080p ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความละเอียดของไฟล์วิดีโอมากน้อยขนาดไหน เท่าที่ผมลองเอาออกไปนะครับ มันจะต่างกันประมาณ 2-3 เมก หมายถึงว่า 720p กับ 1080p ไฟล์ขนาดไฟล์นะครับ โดยที่ไม่ปรับแต่งอะไรนะฮะ เลือกตามรูปแบบที่เขาเซตเอาไว้ให้นะครับ แต่ถ้าเราปรับแต่งขึ้นไปเนี่ย 720p ถ้าปรับแต่งให้เป็นแบบ best นะครับ หมายถึงว่าคุณภาพดีที่สุดเนี่ย จะอัพไฟล์ขึ้นไปถึง 20 กว่าเมก ห่างกันนะครับ ระหว่างแบบ original ที่เขาเซตมาให้ กับเราตั้งเป็น Customize Template เพิ่มเข้าไปนะครับ ที่พูดถึงการตั้งเมื่อกี้ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากจะเอาออกไปเป็น HD 720p นะครับ 30 frame rate ของผมตรงนี้นะครับ แล้วผมก็มาคลิกที่คำว่า Customize เรามาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้ดีที่สุดต้องมากำหนดที่คำว่า Project แล้วเลือกตัวนี้ให้กลายเป็น Best นะ Best ก็คือคุณภาพวิดีโอ Render เขาก็เขียนไว้เลยนะฮะ Video Rendering Quality ก็คือคุณภาพของภาพที่เรา render ออกมาจะดีที่สุด แต่ก็มีขนาดไฟล์ที่ใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าจุดประสงค์หลักก็คือเราอยากจะทำไฟล์ที่เล็ก แล้วคุณภาพของภาพก็คุณภาพของไฟล์วิดีโอก็ชัดด้วยนะครับ ไม่ถึงกับชัดเดะนะครับ แต่ว่าชัดพอที่คนดูรู้ว่าอันเนี้ยมันมีความคมชัด แต่ไม่ถึงกับชัดมากนะฮะเราเน้นขนาดไฟล์เป็นหลักนะครับเพราะจุดประสงค์หลักก็คือเราอยากจะอัปโหลดให้มันไวที่สุดนะถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมอัดคลิปประมาณ 20-30 นาทีเนี่ย บางครั้งบางทีเนี่ยไฟล์มันทะลุไปถึง 2-3 กิกนะครับ ถ้าเรา render แล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ render นะครับ render แล้วนะครับ ประมาณ 1 กิกกว่าเกือบ 2 กิกอะครับ ก็ลองคิดดูว่าถ้าเราเน็ตเราไม่ไวเนี่ย เราจะใช้เวลาอัปโหลดขึ้น YouTube นานขนาดไหน อย่างน้อยก็ 6-8 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเราใช้รูปแบบของ .wmv นะครับ กำหนดเป็นสัก 720 นะ frame rate ก็แล้วแต่ของท่านนะครับ ของผม 30 ก็คือ 30 ของท่านอ่ะ25 ก็คือ 25 นะครับ 25 ก็มี 30 ก็มีนะครับ เลือกให้ถูก เอาให้มันตรงกันที่สุดนะครับ ไม่งั้น ภาพของท่านแล้วก็เสียงของท่านมันจะไม่สัมพันธ์กัน หมายถึงว่าวิดีโอก็เล่นไปเสียงก็จะช้า delay กว่า วิดีโอที่เล่นนะนี่คือข้อสำคัญ ต้องเน้นอยู่นิดนึงก็คือ ให้ frame rate มันเท่ากัน นะ ของผมก็กำหนดเป็นข้อ 6 นะครับ ก็คือ HD 720 นะก็ถือว่าเป็น ระบบ HD แล้วนะครับ ที่ใส่ใน YouTube แต่ไม่ต้องถึงขั้น 180 นะฮะ 180 นี่ก็เยอะไปครับ นะ720 ก็พอครับ ไฟล์เล็กด้วยครับ ลองเทียบกันแล้วนะฮะ ก็ต่างกันก็จริงก็ประมาณ 2-3 เมก แต่ว่าอันนี้พูดถึง ระยะเวลา ที่ดูนี้ก็คือ 30 กว่าวินะครับ เนี่ย30 กว่าวิ อันนี้2 นาทีนะ 2-3 นาทีนะครับ 2-3 นาทีที่ของคลิปที่ผมตัวอย่างเนี่ยนะฮะ ก็ยังประมาณเกือบ ถ้าเราใช้ 720 เป็นแบบที่เขาเซตไว้มาตรฐานเนี่ยนะครับ ประมาณ รู้สึกว่าประมาณ 6 เมกกว่า นะแต่ถ้าใช้ 180 ก็ประมาณ 8 เมกกว่า แต่ถ้าใช้ .mp4 นี้รู้สึกประมาณ 32 เมก ห่างกันเยอะนะครับ ฉะนั้นมาใช้เป็น .wmv ดีกว่าครับ แล้วก็เลือก เป็น HD 720 นะฮะแล้ว frame rate สำคัญสุดไปเช็คด้วยว่า frame rate เท่าไหร่ นะครับอย่างอื่นก็ไม่แนะนำให้กำหนดอะไรนะครับ อยากให้เป็นค่า default คือทดลองแล้ว วิดีโอภาพวิดีโอที่ได้มาก็ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างดีด้วยครับ ไม่ได้กำหนดอย่างอื่นนะ ค่าอื่นปล่อยทิ้งว่างไว้นะครับ เลือกไว้ก็พอ เนี่ยอันนี้ file name ผมมีแล้วนะครับ วิดีโอ อันนี้ผมเลือกเก็บไว้ในส่วนของ test อันนี้ผมเลือกเก็บไว้ในส่วนของ test นะครับ ชื่อว่าวิดีโอ 1.wmv กด save ครับ แล้วเลือก render ครับ หลังจากที่เราได้ทดลอง Render วิดีโอ เป็นไฟล์ .wmv 720p แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบ Render ไฟล์ออกเป็น mp4 นะ ซึ่งอยู่ในส่วนของ Main Concept นะครับ AVC/AAC นะครับ ลองดูซิว่าเราจะเอาออกเป็นเหมือนกันนะครับ เราจะไม่เซตค่าอื่นนะครับ จะเป็น Internet HD 720p เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งไว้ชื่อว่า video 2 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันครับระหว่าง .wmv กับ .mp4 นะครับ อันนี้ผมให้ render นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตัดคลิปมาดูสรุปอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ไฟล์ 2 ไฟล์ให้ดูนะครับ ว่าขนาดไฟล์เท่าไหร่ นะเรามาเทียบ 2 ไฟล์นี้ว่าขนาดไฟล์เท่าไหร่ แล้วก็คุณภาพของไฟล์วิดีโอเป็นยังไง หลังจากที่เราได้ render ไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูไฟล์แรกก็คือ video 1.wmv นะครับ ลองมาดูที่ property 20.2 เมกนะครับ วิดีโอที่เราทำประมาณ 3 นาทีกว่านะครับ 20.2 ส่วน MP4 ประมาณ 127 เมกนะครับ สังเกตว่าขนาดที่ได้เนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับ เกือบ 100 เมกนะครับ อันนี้ 20 กว่าอันนี้ 120 กว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคุณภาพครับ เปิดกับ Power DVD สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาสอนทำ ปกคลิปนะครับของ YouTube ปกคลิปที่พูดถึงก็เหมือนที่เห็นตอนนี้นะครับเป็น ทีนี้เราลองมาเปิดกับ MP4 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาสอนทำ
จะ
ปกคลิปนะครับของ
สังเกตเห็นว่า
YouTube
ลักษณะไฟล์วิดีโอคุณภาพของภาพ
ปกคลิปที่พูดถึงก็เหมือนที่เห็นตอนนี้นะครับเป็น
แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่เรื่องขนาดไฟล์นี่แตก
komHD Channel นะครับ
ขึ้นเยอะนะครับ
ก็เป็น Channel บน YouTube อีก Channel
หลังจากทดสอบทั้งสองไฟล์แล้วนะครับ เอาออกเป็น WMV กับเอาออกเป็น MP4 นะครับ ผลสรุปก็คือระยะเวลาประมาณ 3 นาที 25 วิWMV ประมาณ 20.2 เมกนะครับ แล้วก็ MP4 ประมาณ 127 เมกครับ ก็เป็นที่สรุปได้นะครับว่าอันไหนมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่ และเล็กมากกว่ากันนะครับ ฉะนั้นก็แนะนำให้ผู้ชมเวลาเอาออกมาเป็นไฟล์ก็แนะนำเป็น WMV นะครับ จะมีขนาดไฟล์ที่เล็ก อัปโหลดได้ไวขึ้น หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อยากจะให้เรารีวิวโปรแกรมไหน ขอบคุณครับ